สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ช่างติ๊ก Model ครับ วันนี้เรามากันมืดค่ำเลยนะครับ นี่ก็จะเอารถแบคโฮ รถดั้ม แล้วก็รถไถนะครับ มาช่วยกันเคลียร์ริงครับ พรุ่งนี้จะได้ลงดินกันนะครับ ก็วันนี้ก็จัดตอนกลางคืนเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ นี่ครับเป็นงานเคลียร์เศษขยะ เศษปูนเศษไม้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีคลิป เจ้าวิกเตอร์นะครับ เป็นคลิปแรก ที่จะขนดินให้ดูนะครับพรุ่งนี้ เราติดตามกันไว้เลยนะครับเอาไมโครลงเลย ครับ เรามาเริ่มงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถดำนะครับนี่ครับเจ้าเดก้านะครับวันนี้ เจ้าวิกเตอร์ยังไม่กล้าวิ่งนะครับเจ้าวิกเตอร์ จอดรอครับพรุ่งนี้ค่อยลุยงานนะครับ นี่ก็จะเอาเดก้า ใส่ เศษขยะเลยนะครับเศษขยะเศษปูนเศษไม้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะถมที่ตรงนี้นะครับ เล่นกันให้ดูยาวๆเลยครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่างติ๊กก็อยากมีคลิป ให้ FC ดูกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอย่างชัดเลยนะครับ ไปเทก่อนครับ ดูว่าเทออกไหมครับ โอ้โหเทไม่ออกก็เสร็จไหม เจ้าวิกเตอร์นี่นะครับ จอดดูอย่างรอเลยนะครับ ไม่กล้าวิ่งนะครับกลัวถลอก เลย ยกเลย เสร็จแล้วก็จะเอารถไถมาดันเลยนะครับ ตรงนี้ก็นี่นะครับ ปักหลักถมที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดู ยาวๆเลยนะครับ พรุ่งนี้ได้ชิมดินแน่นอนครับเจ้าวิกเตอร์ นี่ก็จะเป็นเที่ยวสุด น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ของเจ้าเดก้าก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวจะเอารถไถมาดันนะครับ เคลียร์ริงกันไป เสร็จแล้วนะครับ งานเคลียร์ริงของรถแมคโครรถไถรถดั้มวันนี้ครับ เดี๋ยวเอารถไถมาดัน จอดดั้ม จอดดั้มไปเลย เราจะเอารถไถมาไล่ระดับไว้นะครับ พรุ่งนี้เทดินกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องช่างติ๊ก Model ด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็สวัสดีครับ